ข้า 2 ปีกว่าน้องตามหาผู้เป็นแม่ แต่หน้าตายังไม่ได้รู้ น้องต้องหาว่าแม่อยู่ใด พอบอกข่าวเล่าความในตอนหน้าพอได้ลูกรู้ แต่สืบดูตั้งหลายเวลาจนน้ำตาย้อยไหล ตั้ง 2 ปีที่ลูกมาสุดอะไร ในแม่ก็เราอยู่ที่ใด เหมือนเจตนา และนอกจากนี้ยังมีพี่ต่อหา บอกว่าความด้วย และนอกจากนี้เรามีพี่ต่อหน้าคว้าความด้วย ยอดทองก็ช่วยพยายาม 2 ปีแล้วต้องตามหา ทองครับ 2 ปีแล้วพี่ที่เราอุตส่าห์พยายามติดตามหาแม่และพี่ชายคู่ฝาแฝดเนี่ย ตามที่คุณพ่อของผมบอกผมนี่มีพี่ชายคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับผมเลย เป็นคู่ฝาแฝดกับผม แต่ที่เรามากัน2 ปีแล้วทองผมไม่เคยเห็นใครที่หน้าตาคล้ายคลึงกับผมนี่ไม่มีเลย และนอกจากนั้นคุณพ่อก็บอกว่าพี่เท่งก็มีคู่ฝาแฝดคนหนึ่งด้วย หน้าตาคู่ฝาแฝดของเท่งก็คล้ายคลึงกันมาก ก็มา2 ปีแล้วผมมองได้ก่อยหน้าเหมือนคู่คน แสดงว่าไม่มีอะทอง เห็นใครบ้างไอ้ทองแต่แรกพอหน้าตาคล้ายๆกู พี่ทองเห็นใครบ้างล่ะครับที่หน้าตาคล้ายคลึงกับผมเนี่ย เราว่าตะวันหน้าคล้ายวัวคล้ายกับน้อง ว่าน้องดมนี่วันละว่าห้าอย่างครับ เหรอเราว่าครับ และถึงใต้เวทีไกลๆกูว่าเราถึงว่าห้าเราว่าอย่าง เราถึงว่าแต่ว่าเราก็ว่าแต่ว่ามาว่าช่อง ว่าแต่ว่า2 ปีแล้ว เทวปล้ำว่าเซิบเราว่าแม่น้องกับกูเราแควนน้อง แต่ว่าถึงว่าแต่ว่าไม่ ว่ากันหน้าไม่แต่ว่า มึงว่าอะไรบ้างล่ะ ไอ้ต้องเล่นเจ็ดก่อน ไอ้แต่ละว่ากูควันต้องก็ไม่รู้ป่าได้ไงเจ้า ถ้าว่าเล่นแต่ละว่าแต่ว่าตึงละว่าแต่ละว่ากูควันก็กัด เราถึงเราไม่ใช่เราแกล้งแล้วบ้างแล้วเราอ้างจริงเหรอ ฉันดัน ไอ้ทองไอ้ดีลูกเจ้าก็ได้จ้างมาปีทองกินข้าวแล้วกะเขาอังได้ช่วยได้ไง เราไม่รู้มันปลื้มบ่แรงบุญยิ่งแล้วอะไรมันอังโยนี่ มันอีเจ้าควันเลย อะไรอีโต้เบอร์เลยมั้งไอ้เจ้าควันมากว่า เราทำใจกันนั้น ตอนนี้เจ้าอันจำหน้าโรงนั่งว่าพี่ทองกินข้าวแล้วกะ ไอ้ทองว่าแต่ว่าตึงว่าแต่ว่าตึงว่าแต่ว่ากินแล้ว ให้เราใจ ก็นั่นเลย ถึงอาจารย์นู้นจ้างว่าแกงแรกกับพี่ทอง ไอ้ทองว่าแกงว่าแต่ว่าตึงว่าแต่ว่าแต่ว่าไก่ ถ้าว่าแกงไก่มันเจ็ดไปเรื่อย อันเราแต่มันตีบอยู่ละ ถึงอาจารย์นู้นจ้างว่าถอดได้มั้งกับพี่ทองแกงไก่ ไอ้ทองว่าถอดว่าแต่ ว่าแต่ว่ากี้ ว่าแกว่าแต่ว่ากี้ว่ากี้ว่ากี้อีนู่รักนึกว่าไอ้ทองกินแกงไก่ถอดกี้ เราไว้แรงว่ากี้ว่าแต่ว่าปลา ว่าแรงมาจัดเซ็ตว่าเราก็รักเสียก่อน คนละมันไม่ก้าวว่าถึงว่าใจเรานี่มองละ อันเล็กวันนั้นจะเปือนจัดกองลุยอยู่ไปเลยเนาะ ไอ้นั่น ไอ้เปือนไม่เข้าใจเรา เลยถอยเลยตรงแต่มึงได้ตกจัดวันนั้น เอาวันว่างเลย เลยถอยกับวันว่างเลยแต่มึงตกจัดอ่ะเราเปือนไม่เข้าใจว่าแต่ว่าถึงว่าเราเลย เราไปแทงไอ้กล็อกเราถึงว่าแกลกเลย แทงไอ้ร้อยไอ้กล็อกว่าถึงว่าแกลก เลยถอยแต่เปือนจอมา เราถึงเราแพ้เม็ดแล้วเลย อันเราพอเราแพ้เม็ดถึงเราว่าแต่ว่าถึงว่าเราไปก็เบียร์ไหนมือว่าทักที่บ้า ว่าเอามากินว่าแต่ว่านุ่มมาชิ้นดิ พอก้าวไปข้างในมือแต่ว่าก็เล่นไอ้กล็อกว่าถึงว่าแกลกกันเราว่านาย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 ก็ยกขึ้นเล่นอันนึกว่าเราไปบอกว่านายมา ก็ไม่เข้าใจเรา เล่นกันเม็ด ถึงว่าเราก็นึกขึ้นได้เลยว่าระวัง เอ๊ะไอ้พ้องไอ้ถึงว่าลาเอ้ยกูเห็นดูไอ้เปล่าอันเปลบใครเปื่อนจัดมันจังเตี้ย เราบอกเขาลบอาการมาถึงจับจะเคยชัดมันไปอ่ะป้าข้าวอ่ะถึงว่าถึงข้าวว่าป้าข้าวอ่ะว่าถึงข้าวว่าแต่ถ้ากูไม่มาอย่ามันยังชัดกันเลย เดี๋ยวใครทุกชัดอะไรวะกูอะไร อ๋อ จริงกันแหละ ถ้ามึงไม่มาอย่างชัดกันเลยกันมึงมาแล้วมันไม่ใช่ชัดก็ใหญ่ เราว่า ปวดหัวเลย ชาติไม่บัตรที่เครื่องบิน ไอ้เฮ้ยรถนั่นเลย เห็นด้นยังเลยปลือปลือเครื่องบินไม่ได้ปลือมันจะไปเป็นด้นเออจริง ยังเล่นเป็นด้นอยู่เลยรถสมัยนี้ <laughs> แต่ก็เล่นได้แล้ว เครื่องบินก็ไปบนวัน <laughs> ยอดทองครับ ผมถามว่ายอดทองนี่เคยสังเกตว่าใครที่หน้าตาคล้ายคลึงกับผมคล้ายคลึงกับพี่เท่งเนี่ย มันไม่ว่าถึงว่าแต่ว่าไกลว่าไกลไกลยังครับ อ๋อนั่นเลยว่าถึงว่าครับ ยอดทองสังเกตแล้วว่าช่างว่าช่างว่าถึงว่าเกตแล้วครับ แต่ว่าคนหน้าว่าไกลว่าไกลไกลกับผมว่าลุย อ๋อคนที่หน้าตาคล้ายคลึงกับพี่ทองนี่มีเหรอ ก็ไอ้ลายต้องแต่หน้าไกลๆมั้งโย เราไปเล่ว่าตามว่าหน้าว่าถึงว่าแต่ว่าถึงว่าแต่ว่าวิก คนที่หน้าไกลๆคุณนะ เราถึงว่า ก็จำหน้าวิกอะเล่วันเช้าก็ได้เนี่ยอะไรกันว่าเจ็ดว่าที่ว่าก่อนว่าเธอท่าน ก็ที่หน้าไกลๆมั้งเราถึงอภิแซมเลย ควันกล้อมก็จะพี่แซมเลยกัน เด็กแม่มโยมเป็ดว่าแกอยู่พี่แซม อดีอดีแหละดีแหละ อดีแหละดีอะกูอะมันโบเดียวกันในโลกกับพี่แซม กูว่ารอกจังเจี๊ยเดี๋ยวไอ้ยะอ๋ออันนั้นเพื่อนร้านละเรากูว่าเลือดไปไอ้เรื่องเพื่อนต้องหัวเนี่ยเต็มได้แท้กันน่าเลือดไปนี่ อ๋อพอรู้จักวันมั้งหัวคนตาคนแก่ เจ้าแก่บาดหลวงไอ้เริ่ม ว่าแล้วแหละ อย่ายกลงอย่ายก อิดไปยกเราก็ไปยกเองตัวเดียว หนักกากูอ่อน อันหนักกากูอ๋อกูไม่ได้เจอที่อ่ะ กูจำเดี๋ยวที่ปนั้นแต่ว่าโกงได้กูเปื้อเลยไหมวะ ตังก็ใหญ่ โอ้เจ็บปวด มันลืมตีเม็ดนี่ป่ะจ๊ะ พี่แจมตกใจเหมือนกันเนอะ อันเราทำเอาทำปลื้มมันนะ วาดเที่ยวนี่กู แหม ไอ้หัวรอก กูนึกว่าหัวรอกเลยนึกว่าไม่ปลื้อ พี่ทองนี่สมควรที่จะตัดผมใช่บ้าง อนุรักษ์ ธรรมชาติครับ อ๋อนั่นแหละครับ นี่ผมจะน้องนโยบายรัฐบาลแล้วนี่ ที่ไม่ตัดผมมันเนาะ จะน้องนโยบายรัฐบาลเพื่อไม่ตัดผม อนุรักษ์ชาติกูเลยไอ้ยะ อนุรักษ์ปลอมเมื่อว่าเป็นไม่รู้โอ้ยไม่เมาเลย อันต่อไปเด็กนักเรียนจะไม่รู้จักเขาเลยนะกูบอกนะ นี่กูถือว่ากูเป็นว่ากูปีปิดแต่ปะเนา กรอบนะมันว่ากูมันจะยังแถวนะตอนนี้นู่นคือโลกเซ่กรอบด้วยว่า แสดงว่ามึงก็เจแก็บว่าต่อไปไม่มีแล้วนะนะกูบอกนะ นี่ต่อไปถ้าว่าโรงเรียนไหนต้องการจะแนะนำ ให้เด็กนักเรียนรู้จักเขาเลยต้องมาหากูเจียวบงเซ่รอยกูคิดแพงเมื่อแล้ว กูบรรยายเอื้นปลื้มพอน้องเจียวบงเซ่ กูเจียวบงเซ่รอยกัน แนะนำเอาอาศัยอยู่ในหัวรกๆใช่กู เลยกูกรอบน้องดมกับเตะผมกรอบเลยครับ โอ้พี่ทองนั่นเหรอครับครับเรียบร้อยมั้ย เพราะไม่ได้คาดเลยฮะนี่เกลือนบ่มีกับเตะเน่านี่เกลือนน้องเราจะเคยเห็นไหมเกลือนครับ <laughs> นี่เกลือนเลยครับนี่ กลากันยังนี่ไตอู้นี่กลากับกลากับ <laughs> ก็ผมกลับเลยนี่ตรงนี้นั่งกลากับขี้ไรหลอกเลยไอ้ปักหลอกเลย ใช่แล้วรัดดวงกันยังอ่ะเกลียดแหมรัดดวงเดี๋ยวมาคุยเพื่อนยังลำชัวเรือ ฮะ มันเสียเรือรัดดวง มันกี่ไรเมื่อเป็นรัดดวง อ่ะมากี่ไรมันเต็มบัตรที่คนปกติฮะ นี่ในเพื่อนตีถือชัดของกู รัดดวงนี้ดีว่าเมียลุย มันดีว่าตรงไหนเมียจดทะเบียนแล้วอย่างเลิกกันเลยแต่รัดดวงมันจะไม่ถุมกูเลยมึงเชื่อไหม ไม่ถุมกูดิ ถ้าเพื่อนจากเราไปไล่ๆวันเรากลัวเพื่อนที่ถุมเราเร็ว เราสั่งมาเลย สั่งรัดดวง เรากลัวไม่ถุมเรานะ สั่งเพื่อน เขียนจดหมายใส่ปากน้ำก็เลย เขียนจดหมายใส่ปลาเบนก็ได้ เสร็จแล้วกินเข้าไป ไม่นานเพื่อนจะออกมาบอกเลยว่าเรายังอยู่เลย แล้วมาบอกเรือ รอเลย รัดดวงมายืนบรรยาย เป็นรัดดวงนี่มึงโรเดียวกันนะอดีตเป็นรัฐมนตรีลุยอ๋อ นั่นดีว่าตรงไหนแล้วหนังสือพิมพ์ก็มาชมดี เสียงไม่ปากอ้า แล้วหนังสือพิมพ์ไม่เดียวทีอยู่ว่าแตกเหลือดเบียร์บริษัทนั้น เด็กก็ประมาณนี้ ถ้ารัฐมนตรีหนังสือพิมพ์ดีมั้งรัดดวงได้เคยเอาดี หนังสือพิมพ์ฉบับไหนจัดจริงโจมตีรัดดวงกูดิ กูแตกอ๋อ แต่ซอยมันกินได้ใคร พอประมาณไม่กินเบียร์บริษัทไหนก็มันไม่กินอย่างกินลำกินโบงกูแล้วใครทำตาแล้วอ๋อจริง กูยอมรับ ก็ได้ความดีว่าวกลั้นรัดดวงอ๋อ พี่ทองนี่ฉลาดอ๋อฉลาดเลื่อยทองไม้ ฉลาดได้ด้วยเหรอ ตัดไม้ก้อยก้อยเปล่าพอดีไม้ก้อยชุ่งว่าตอนเปล่าเหยียดแหม่มกุดบอลลงก้อยเลยแหละ กูนอนก้อยเลยมันอย่างชุ่งเลยมึงเลย ก็กุดบอลลงก้อยเลย แต่ถ้ามึงออกปลาบันไม้ก้อยจะหรือผมเสียเวลาเลยจริง แต่กุดบอเม็ด แต่โบเลี้ยงชุบนี่ในจอมโบมาแล้ว แต่ติดใจเห็นดูอย่างไก่โบไอ้ตองหลายพอที่เลย อีแม่เราไปนั่งในร้านยำจ้าจังกูล่าจังแกวจ้าไอ้มานี่มาจังเอาแกวจ้า ก็กูกินหมด แต่มึงแดกก็ไปใส่แกวจ้าแล้วก็ไม่เครียดว่าห้ามรับประทานโอ้จริง น้องปุ๋ยก็ยังกินเลยก้อยก็น้องปุ๋ย น้องปุ๋ยก็กินจันซิวมาเห็นไหม เม็ดมันแรงว่าอยากสวยเหมือนปุ๋ยไหมคะ อยากสวยเหมือนปุ๋ยก็ดื่มซันซิลสิคะ ใครอยากดื่มซันซิลสิคะอ๋อก็โลครึ่งก็ต้องเล่นแบบนั้นไปไอ้บ้า ไม่เห็นนะแต่มัน ปุ๋ยตือบอกว่าตือของใจเด็กไทย ปล่อยขับไปสหรัฐปล่อยเป็นห่วงเด็กไทย วันนี้ปล่อยนั่งเครื่องบินมาปล่อยหมอยมากเมื่อยหมากไม่ใช่หมอยหมาก เออแบบนั้นแหละ <laughs> ร้อยจริงไอ้กินแควจ้านี่บทนี้ อีที่ไม่รู้ได้กันนายแหน่งๆเนี่ยเปลือ นี่ต่อไปนี่กระเพาะอาหารกูจะไม่เป็นรังแคแล้วนะกูบอกมึงนะ ลำไส้กูจะไม่แตกปลายแล้วเว้ย <laughs> เชื่อแล้วเว้ย หรือจังก้าวหรืออาชีพ หรือบัตรที่ก้นหรือได้ใจรถรุ่น <laughs> หรือได้ใจรถรุ่น ไปลาดตรงกล้าวันนั้นเพื่อนก็กินไอ้เอิ้นกันในลาดไอ้ตอก็เจอลูกมิ้นก็เกี่ยว เมาเล่นลงในใจรถรุ่น แต่ก็ไปใช้ไอ้ลูกมิ้น เราอันนึกว่าลูกอ่อนอ่ะ ไอ้เป้ของเขา เที่ยวงาน300 ปีเพื่อนก็ไปเลยนั่งลุงไปเลยดูราไปเลยนั่งใจไอ้เหยียดแบบนี้ได้ชาติพื้นหนึ่งไปนั่งโอ้จิงจาจะวันรุงแป๊กๆอยู่อัน ลกอีตายอ๋อไม่เลือดจิงจาเดี๋ยวครับ เดือนี่คน จับร่าง ใช่อะ พวกนั้นตะเลยไม่พอละอะไรวะน่าจับวะตั้งยิงอ๋อ ทำไมล่ะทอง อะไรคิดดีๆต่ออามาฟื้อไหมอ๋อยอดทองไม่มีความผิดอะไรที่ตำรวจไล่จับอ่ะไปกี้ได้ตัวโทรศัพท์เลยเอา แล้วทำไมที่ยอดทองทำแบบนั้นล่ะผมถึงว่าส้วมเลย จริงไงเล่เรื่องบัวทองแล้วไม่ที่จุด ข้าไปกี้ในตัวถ้ามาเต็มจารุบาทเปลี่ยนเตรียมชุบขึ้นมา อะไรเบอร์เป็นบางตู้อะไรนึกว่าส้วมเลยอ่ะ จาดโบเนี่ยไอ้โบไอ้โบ มาโบกูไหม คนอย่างกูเพื่อนวายทองโบแล้วถึงไอ้ทองโบไอ้ทองมาโบแรงไหม ไอ้ไรแต่มึงเคยฉลาดกูตามเลยดิกูลอกรถไฟรำตั้งแต่นี่ถึงแล้ว ลอกเรือกูเจอตัวแล้วกูไม่ไป เหยียดไม่ได้ยัดเลย กูตีตัวไปกรุงเทพเลย กูยับจ้ะ มึงเจอตัวแล้วเออ เสียงวู้กูเตือนกูไม่กล้า โอ้ กูย่อปอนกูไม่กล้า ลอกรำต่างๆนี่ รำเรือ ก็นี่ออกเสียงสึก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 โอ้ มันผิดหวังอย่างแรงเลย โอ้ยอมรับยอมรับยอมรับ แสดงว่าเพื่อนทองเราเก่งขึ้นมา อ๋อมาออกไม่ร้อน ยอดทองครับ นี่ผมมาคุยถึงเรื่องสืบหาแม่และพี่นี่ไม่มีโอกาสพบแล้ว ครับมาไม่ครับ เรามาคิดถึงเรื่องกินกันดีกว่าแล้วครับ กินอะไรครับ ผมบอกยอดทองบอกหลายรู้ใช่ด้วยว่าตอนนี้เงินไม่มีแล้วพี่ อ๋อแสดงว่าหมดเบี้ยแล้วไม่มีแล้ว นี่มีอยู่แค่50 บาทสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าหาก หมดแล้วไม่รู้ทีหลังไม่รู้จะเอาอะไรมาจ่ายแล้วทองไม่มีเอาวาปนาครับ เล่นรบกันเล่นน้อย เออ พอจะถึง กลัวแล้วแหละ <laughs> แสดงว่าตอนนี้เงินไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ขออนุญาต วิธีที่จะหาเงินหรือจะหาแบบไหนทอง ลุยจะหมดครับ รู้ตรงมาเรื่องมาแล้ว ใช่ไม่รู้ใคร เจ็บปวดครับเจ็บปวด น้ำมันแป้งนี่ โอ้ยดุม ต่างล่วงมาจะไปมั่งนะ ต่างล่วงก็จ้างไว้จับรถเครื่องเลยทำ แล้วก็สร้างมาทำไมด้วยอ่ะ ก็ไว้จับรถตุกดินอ๋อ อันเลย ไม่ใช่ก็ไว้เปิดปิดตักชั้นตั้งเปิดดูเร็วนึงอย่าจุกเกิน ช่องอย่าวิ่งเร็วเกินปีกัดโอ้เร็วไม่ได้กูบอกบ้านเราไม่ได้ไหม มันจับไต่โอ่งเดี๋ยวขึ้นโยบลายตำลิง กันนั้นเบื่ออันรูเม็ด เร็วเกินพิกัด ปรับสี่รอยแซงเส้นถึก เดี๋ยวของเขาเอ็นไม่จับมังจ้าเร็วจังหู เขาเร็วที่เวลายิงรถดำได้อ๋อ จะยิงรถตุกดินแล้วตาย จังเชี่ยประบาลเรา ที่ซ่องเลยยังไม่นอน แต่ชวนมาก จักใบ20เลยป้าไว้ปลางไอ้เจ้าใหญ่ชู้ในโลกี้ไว้ไหมเลย ใช่อะจุกเกิน บ้านเราเว้นดูแลที่ป้อมต่างล่วงที่พัทลุง ตำรวจนอนแล้วยังผู้ผ่านโรงผู้หลังรถออกลักดิน แต่เว้นดูเรื่องแรกกลางไม่เป็น ไอ้ไรวะ ไอ้ไรแกคันมังวะขอไปกับเค ขับอะไรก็ขับเค จึงไหนว่ารถผมขับรถผมเหยียบกับเคที่ เอาไปกับเคไม่ได้วะ แต่ว่ารถจักรอย่าจ้องอย่าตันใจให้เขาด่าแหลมได้ทีหลังถ่ายรูปทำไมกับเคเอามือค้ำหัวเนี่ยวะ ใจดูจักกล้อง ในเปิดตรงแรงทุกอะไรมั้ง ไหนว่ารถ หลอกป้าติดน้อยเลยลำเยยจังรถเลย ก็รถทุกลำเยยนี่หรอ โอ้ก็กู้อ่ะนี่ทุกโลกนูไปไหนนี่โลกนูนี่วะ เจ็ดปอมจะให้กว้างอยู่ได้ไปคนกาดุนก็จะให้ลักก็เบียร์จำเป็นต้น นู่เตือนกันแล้วนู่ปากกลางนู่จับเรียกว่าชื่อก้อนจ้องคน ลักหลีใต้รถโดยจะไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่เลย
เบิดเรื่องว่าเบิดต่างล่วงจางนะ
แบบนั้นเลย อันกูเป็นจันหนด ชาติวัดแล้วว่าถ้าตำรวจขี้การแล้วก็ให้ลาออกใจผู้ผ่านโรงเป็นเอง เหี่ยวเหลืองไว้ นอนตกก็แล่ในป้อมแล้วให้ผ่านโรงออกรับ
กูสมัครปรือตีอะไรเป็นปั่นโรงงานกันนักตี ใช้อันเมียใกล้ปลาตู้กันนุก เอาแต่ปลาตู้อย่างนั้น
เอาจ้ะ
เรามาพูดเรื่องไปซื้อข้าวกินกันดีกว่าแล้วครับ ซื้อไหนกับในตลาด ให้ผมไป ก็พี่ยอดทองจะเป็นอยู่เองที่จะต้องไปซื้อวันนี้ ซื้อมากินกันที่ตรงนี้ผมไปไม่ได้ครับ ทำไมที่ยอดทองไปไม่ได้เลยครับเด็กลอมแล่ ผมนี่บอกข้าวลาดเลยเด็กมันนึกว่าปีแซมมาแล้วมันเล่ไทย
อดใจ คืนแล้วปีแซมนี้ไปเนี่ย ไปรักษาเขาเดี๋ยวก่อนจะปีแซมไปเนี่ย
ไอ้ว่าไล่จ้ากูใจไหม อีจ้ากูใจไหม อะไรบอกกูบอกว่ากูไปแล้วไอ้บอกละอาซื้อไปเลย
คุยควันแบบร้อยทั้งหมด
ถ้าหากพี่ทองไม่กล้าก็พี่บองหลาเลยครับไปซื้อข้าวมาในตลาดมากินกันที่ตรงนี้
ผมไปไม่ได้ครับ
ทำไมเลยครับ
นี่ปัญหาเรื่องปลานี่ครับ ผมจะได้ทุกจับปลา
ก็มีจับปลาบอกแล้วปลาก็ตั้งใกล้ในลาดอยู่ลุย ถ้าจับเลยไปจับในร้านเรือ
กูไม่เชื่อไหม ไอ้ปลานี่มาผิดกฎหมาย ไม่ใช่ว่าปลากูนี่ปลาถูกต้องต่อกฎหมาย แต่มีจับเลยเราดำมันดูเรื่องว่าไม้เถื่อนกูไม่รู้เตี้ย เรื่องว่าดำไม้เนื้อแข็งถูกจับอยู่ที่กูไม่รู้ไปไหม เพราะเรื่องจริงกัน ต้องแม่กูติดปีออก ทำไมไอ้ทอง ต้องจับมาเคี่ยปูนกับ เอา แต่แม่เรากระจาดหรือทำมาเคี่ยปูนกับไม้เคียน ถูกจับติดปีออกกูได้แรงออก <laughs> แสดงว่าพี่ยอดทองบองหลาทั้งสองคนนี้ไม่กล้า ผมไม่โทษไปอยู่แล้วครับ พี่เท่งเลยครับ ไอ้เราอยู่แล้ว แล้วไปซื้อข้าววันนี้มันหน้าเทกูแล้ว เอาไปเลยครับที่ 50 บาท ซื้อมาให้พอนะพี่ ไอ้ถึงเคยกินข้าวได้บอกกู ที่พี่เท่งถนัดข้าวหมูแดงผม ใช่จริงนะเจ้าข้าวหมูแดง ไม่ปักเตี๋ยวปัด ปักเตี๋ยวต้มอยู่ เฉียดซับกุกกุกใช่ปะเลย น้องดมอะ แล้วแต่พี่เท่งถนัด ก็แสดงว่ามึงก็ข้าวหมูแดง กูข้าวหมูแดง น้องดมข้าวหมูแดง ไอ้ทอง <coughs> เดี๋ยวกูคิดก่อน คิดก่อน ไอ้บองหลา กันมึงข้าวหมูแดง น้องดมข้าวหมูแดง กูก็ข้าวหมูแดงไปเสียเลย ไอ้ทองอย่าแช่ที่ ว่ามึงข้าวหมูแดง น้องดมข้าวอันละถึงว่าอันละหมู อันละแดง อ่ะ
อันละหมูละแดงที่คุยควันเนาะ
ไอ้บองหลาข้าวอันละหมูแดง แล้วมึง กูเอาข้าวหมู เอาหมูหน้าเงิน อ่ะ แล้วหมูหน้าเงินแต่มันยัง
แล้วก็ต่างๆกันพนันไปหมูหน้าเงิน
ไม่มีหรอกยอดทอง เอาที่มีก่อน มันยังข้าวหน้าไก่ ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ขาหมูหน้าเงินไม่อดยัง ซื้อมาจะตัดได้กันแล้วกูกินไป แต่น่ะซื้อมาให้พอกันนะ แล้วปลื้มไม่พอกูเป็นเหมือนกันแหละ ซื้อมาคนห่อ คนห่อ คนห่อ ยามเหลือมาแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สองน้องดม สามไอ้บองหลา ซื้อมาสักสามห่อไป กูได้ตามเขาสั่งนั่นแหละ พอไหมทอง เลยปลื้มไม่พอ คนสามคนซื้อ อะไรมาใส่ เอาไปตั้งโอเวอร์ลุย
บอกเพื่อนว่าจบป่านนี้แต่บาทหลวง คนเจ้คนนักได้ครับ ที่สมัครผู้แทนกับพวกกันนะ
แล้วคนกี่คน มันสี่คนสิครับ สามครับ
สามเพื่อนหนึ่งไอ้เท่ง สองกู สามน้องดม แล้วไม่ใช่มึง
ว่ามึงมา โอ้ ไอ้บองหลา มึงแหลงกูมา เอาแลดีนะ กูบอกกูโมโหเหมือนกันแล้ว น้องดมกับผมก็โมโหเหมือนกันแล้วกันแล้ว โอ้ย แม่แหลงกูมา กว่ามา เอาเชือกทองไม้กว่ามา โอ้ ได้เรื่องแล้ว บองหลามานี่แล้วดิ
เพื่ออะไรจะกวงที่แต่งกูจะเรียกกูแล้วกูไม่รู้เขาแก่มึง
อ่ะแต่งเพื่ออันที่รุดมือเลยแล้ว อ๋อ
พอปอนไหนนี่มึง
เอามา ว่าช่วยหาเดียวที่ บองหลา เอามาช่วยหาเดียวที่ อ่ะ ไอ้ที่แม่งแบงตุกงาน จะตามใจเคยได้ตบไอ้ทองทั้งเมืองเลย อะไรพบกูแล้วแหละ อุ้ย ใช่ กูกวางลิ้นกูแล้ว มึงเนี่ยขี้ยาก็อยากได้ทุ่มเลย ยอดทองเลยมักจะต้องเป็นเช่นนี้บ่อย ครับ ไม่รู้ทำเรื่อง จักรีจักวี กว้าง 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 นี่ดีพวกเอง ไอ้เจ้าพวกเอ๋ย อย่าไม่เหยียบแค่เรา ไอ้เราไม่สนใจใช่ไหม ไอ้ไรจะไม่สนใจ เพื่อนตบไปเลย อะไรเบอร์อาชีพเรา ประมาณ เบอร์มาแหละเกณฑ์ให้กูแล้ว บอกแล้วว่ากูต้องถูกตบวันหนึ่งห้าหน ห้าหน ถ้าไม่ครบแล้วขายทันทีเลยนี่ อ๋อ ยอดทองเลยครับ ครับ อะไรพวกเราเหมือนกันเพเลย แม่ก็เหมือนกันเลยครับ แม่แต่เด็กถูกตบวันร้อย โอ้ย แม่รู้ ใช่ แต่เด็กถูกตบแกแหลงเรื่องเพื่อนจังนี่ อะไรแม่แหลงว่ากูลุย แม่แหลงเรื่องเพื่อนได้วันหนึ่ง 300-400 เรื่อง แต่กูว่านี่แกได้แล้ว เลยได้ 70-80 แล้ว โอ้ย อุบาทว์เหมือนกันนะ ใช่อุบาทว์ไหม แม่เรากว่าผ้ามาแล้ว แต่ถึงว่าแก่ๆ แล้วว่าจริงฮะ เลือดไปดิ คนแก่ตายกันอ๋อ ใช่ โอ้ ควันแกไม่เหลือ แสดงว่าควันน้ำ ไม่ เพื่อนตบหลุดเป็ด อ๋อ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ย มึงอย่ารู้ตัวไม่แทนแม่ มึงถูกแทน เราการลินตาคนนี้แหลงเรื่องเพื่อนนี่ อ๋อ กูแทน ขนาดกูขึ้นพร้าวแกได้ผิดแล้ว กูนึกขึ้นได้ก็ตามพวกที่โดน กูไม่เอาแล้วพร้าวแฟน กูลงมาแหลงเรื่องเพื่อนดีกว่า ลูกกูนี่ ชัดเลยร้อย อ๋อ แต่แม่แหลงว่ากูลุย แต่เรื่องนี้ยังครูหมอ ก็ยังครูหมอยัง แม่ได้แกตาย มึงเชื่อไหม เราเข้างานอยู่ 10 คืน ไหวเปล่า วันหน้าแม่ไปเปรียวถึงเรากันหน้าแม่ เราแหลงเรื่องเพื่อนพลาง เราแหลงว่าแรงงานแม่เด็กแต่คืน เด็กมันกวาดกันกลางนา ขนาดตาย 10 วันแล้วเด็กแกยกขึ้นนั่งรอก็ช่างลงเลย ใช่ไหม มาถึงถามว่าใครไอ้ทองถูกกวาดเด็ก ถ้ากูไม่บอกมันจะแกตายหรอก แรกก็แรก ไม่ทุ่มเราได้เลย พักผ่อนกันก่อนเลยครับ เดี๋ยวพี่เท่งกลับมา ไปดิ แหลงเรื่องเพื่อนกับเราดีวะ ข้าชวนบอกลายอดทองตลอดมา สบายตักผู้ปีที่จากไป น้องช่างว่าถือข้าปลา